สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่กับคอกควายน้องบีมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ น้องบีมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้มีตัวใดมานำเสนอพี่น้องเฮานะครับ
มื้อนี้มีแม่พร้อมผสมจ้า
โอ้มีแม่พร้อมผสมนะครับ
แม่นจ้า
แม่นี่เนาะ
แม่นจ้า
เพิ่นได้ลูกมาแล้วจักตัวครับนี่
เพิ่นได้ลูกมาแล้วสองตัวจ้าแม่นี่
เพิ่นได้ลูกมาแล้วสองตัวครับโอ้หน้าตาดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งเนี่ย
จ้า หน้าตาเพิ่นก็แก้มจ้ำตาแต้มอยู่จ้า
โอ้ ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่เด้อครับพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย
จ้า
โอ
อ่องคอเพิ่น้เลยจ้า
อ่องคอกับมีเด้อพี่น้องแปดขีดตมจักหน่อยครับยังมือแรง แข้งขาสวยครับพี่น้อง
จ้า
โอ้ขอเก็บขอเรียบขอขาดีเด้อพี่น้องเด้อโอ้ดีแก่ว่านี่ว่าว่าถ่องลิ้นพันกันอยู่พี่น้อง <laughs> ครับเบื้องลำตัวเพิ่นครับพี่น้องนี่
ลำตัวเพิ่นดีจ้าอ้วน้ง่ายดีจ้ะตัวนี้
โอ ตัวหนาตัวดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบื้องท้ายครับ ท้ายมน นะครับหางสวยครับหางบ่เล่าบ่ดอกเนาะ
หางบ่เล่าบ่ดอกจ้ะบ่มีตำหนิจ้ะตัวนี้
แมนครับบ่มีตำหนิ ไอ้ส่วนสูงเพิ่นนี่ครับอันนี้
สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบจ้ะ
สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบเด้อครับพี่น้องครับ
จ้ะ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบครับอันนี้ราคาเพิ่นหลายปานใดเนาะ
เปิดไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดต่อรองได้จ้ะตัวนี้
เปิดไว้เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดหมื่นเจ็ดต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แม่นจ้ะ
สายพัฒนาเนาะตัวนี้
แม่นจ้ะ
พี่น้องมักพอใด
สายอ้างดีจ้ะตัวนี้
เอาไปใส่เอาครับส่งลูกหลักแสนคือกันครับกล้วยครับพี่น้องมักพอใดเอาไปพัฒนาเอาเด้อมักพอพันตัวใดเอาไปใส่เอาครับพี่น้องนะครับ ตัวหน้าตัวดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
จ้ะ
ผู้ใดมักโทรมาต่อรองกันได้ครับผมแม่ใหญ่ๆยังอ้างครับนี่ แม่ใหญ่ๆยังอ้างครับพี่น้อง
สายอ้างจ้ะตัวนี้
โอ้ทุงเท่าทุงถอกทุงเท่านี่ชัดเจนดีครับเดี๋ยวปล่อยปล่อยเพิ่นยัง
ให้เพื่อนย่างกินยาให้เบิ้งจ้ะกินยาดีขนาดจ้ะตัวนี้
ชมนะครับ อืมหินอยากจ่อจักหน่อยครับเปิดไว้เจ็ดสิบ
เจ็ดหมื่นเจ็ดจ้ะ
เจ็ดครับเจ็ดหมื่นเจ็ดครับสูงร้อยสาม
สิบห้าจ้ะสามสิบห้าบวกลบ
สามสิบห้าบวกลบเด้อครับผม
จ้ะ
ครับพี่น้อง นะครับฝากพี่น้องนะครับผมฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากช่องพอไก่ซ้ำสูงครับทีมงานเดียวกันครับช่องน้องใบบุญชาแนลครับแล้วก็ ช่อง คอควายน้องบีมครับพี่น้องฝากพี่น้องนะครับผมขอบคุณพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณอีพอทั้งไอ้อีพออีเมียทั้งอย่างก็
ทางอุดรจ้ะ
อุดรกับมือนี้สิไปส่งไอ้
สกล
สกลนครอำเภอซ่องดาวนะครับขอบคุณในหลายครับผม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับฝากติดตามช่องฝากติดตามคลิปของเฮาทีมงาน มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า